สวัสดีครับอยู่กับแจ็คโฟคิงเหมือนเดิมครับวันนี้มาทำอะไรวันนี้ต้องบอกเลยว่าวันนี้พามาดูเจ้าตัวโหดของที่ร้านกันบ้างนะครับตัวโหดตัวแรงต้องบอกเลยว่าเป็นเอ่อแฝดของเบของไม่ใช่ baby ต้องเรียกว่าแฝดของ Lamborghini Urus นะครับเพราะบอกเลยว่าคันนี้เนี่ย <laughs> แค่นี้แหละมันมันแบบว่าเอ้ย คือมองมองภายนอกนะมองมองเผินๆนะ เหมือนรถบ้านทั่วไปก็ไม่ได้เท่าไหร่ก็คือคำว่าตระกูล อาร์ เอส แต่รู้แล้วว่ามันต้องแรงแน่นอนแต่พอมาดูภายในและพอมาดูคันจริงๆแล้วก็แบบว่ามาดูใกล้ๆเนี่ยโอ้โห จี๊ดเลยแบบโอ้โห ต้องพูดอย่างเงี้ยมันแบบเฟอแบบว่าครั้งแรกที่ผมสัมผัสเลยเป็นลายคาร์บอนระบบ Quattro ขับสี่ระบบแรงม้าโคตรแรงแล้วก็บอกเลยว่าแรงม้าเดิมจากโรงงานได้มาหกร้อยตัวนะครับแรงบิดนะครับอยู่ประมาณแปดร้อยนะครับแรงบิดอยู่ที่ประมาณแปดร้อยนิวตันเมตรนะครับบอกเลยโอ้โหมหาศาลมาก แบบอื้อหืออย่างนี้เลยนะครับโอเคไปดูกันบ้างดีกว่าว่าทำไมทำไมผมถึงต้องอวยขนาดนี้ว่าทำไมมันถึงเรียกว่าแฝดของ baby ของ Urus Lamborghini Urus นะครับโอเคไปไปดูกันดีกว่าครับนี่เลยครับมากับเจ้า Audi Urus เอ้ยไม่ใช่ Audi RS Q แปด นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นสุดในในรุ่นของตระกูล Q นะครับ RS Q แปด ต้องบอกเลยว่าโอ้โหแรงม้าโคตรโหด แรงม้าเดิมติดจากโรงงานมาเนี่ยให้มาตั้งหกร้อยตัวย้ำมาหกร้อยตัวแต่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 ทำไมผมต้องบอกว่าทำไมมันได้ถึงเป็น รถ เอส ยู วี High Performance นะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้ ให้ให้อารมณ์แบบว่า อเนกประสงค์ใช้งานครอบคลุมกับครอบครัวได้นะครับนั่งสบายได้นะครับแล้วก็ขับสบายได้อีกแล้วก็ถามว่าถ้าอยากแรง เปิดมาแรงเลยนะครับกับ RS Q แปด นี่ผมบอกว่าถ้าเอาไปใช้งานจริงๆไม่ผิดหวังนะนะครับมากับสีเทา Nardo Grey แบบนี้โอ้โห นี่ แล้วรถขนาดนี้มันต้องเตะเปิดได้ใช่ไหมแต่ผมไม่เตะไม่เคยโดนแต่คันนี้ผมเตะโดน <laughs> นะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นที่แผ่นบังสายตานะครับสามารถเปิดปิดได้นะครับอ่ะอ่ะปึ๊บอ่ะล็อกเรียบร้อยอ่ะ First Aid มีมาให้เหมือนเดิม นะครับมีให้มันต้องมีให้อยู่สิเพราะว่ามันเป็นอ่ามาตรฐานของรถเยอรมันหรือว่ารถเอ่อต้องฝั่งรถฝั่งยุโรปแล้วกันขอพูดอย่างนี้กันนะครับโอเคอันนี้ต่อเลยอันนี้อ่า แค่นี้ นี่ เห็นไหมชุดปะยางนะครับอืม ชุดปะยางอ่านี่ผมขออนุญาตปิดเหมือนเดิม เมื่อกี้มันหลุด <laughs> นะครับ โอเคนะ อ่าจึก อ่าขออนุญาตปิดปึ๊ก อ่า นี่แหละ นะครับ บอกเลยว่า โหด ดูท่อเขาซะก่อนทำอารมณ์อ่า Audi คือต้องเรียกว่า Audi ตัว อาร์ เอส คิว สาม เนี่ย ผมว่าอันนั้นนะทำแยกชั้นชัดเจนนะ อันนี้ก็ชัดเลยนะครับ ท่อบานไอ้ท่อปากใหญ่ๆนะครับ แล้วก็แทรกไปด้วยอีกสอง สองท่อนะครับ แบบนี้ แต่สตาร์ทออกมา โอ้โห เครื่องยนต์ วี แปด ช่างกระหึ่มลั่น แต่ไม่บอกว่าโหดดุนะ แต่ไม่ได้ลั่นแบบป้องป้องปังขนาดนั้นนะ มันโหดดุนะครับ ต้องพูดว่า ชอบเลยอะนะครับ อืม มา แต่ประตูเนี่ย ประตูมันเป็นประตูแบบว่าเป็นอ่า soft close นะครับ แต่มันใช้เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าทั้งกลอนประตู แล้วก็ตัวดูดประตูนะครับ มันจะแยกอิสระซ้ายขวาจากกันนะครับ ผมดึงแค่นี้นะ นี่ ไม่ไม่ได้ใช้แค่ต้องไม่ได้ใช้แรงอะไรเลยนะครับ ไม่ได้แบบต้องดึงปึ๊กอย่างนี้นะครับ แค่นี้หนึ่งสองสาม นี่มอเตอร์ทำงานดึงออกแบบนี้เราสามารถขึ้นลงลงรถได้ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องใช้แรงเลยนะครับ นี่ ปักโลโก้ อาร์ เอส นะครับ แล้วก็นี่แบบนี้แซมเป็นรังผึ้งตัดสีที่จริงสีแดงนะครับ belt ดำแดงแบบนี้บ่งบอกถึงความเป็น อาร์ เอส ของ Audi นะครับ โอเค panoramic sunroof บานใหญ่บานโตแบบนี้บอกเลยว่าไม่อึดอัดแน่ๆ ใครที่บอกว่าเฮ้ย นั่งคันนี้มืดๆอย่างนี้เมารถแน่เลย ไม่ คันนี้ไม่ครับ ขับสบายหรือนะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ตรงระหว่างเสาเนี่ยเสา A B C แล้วก็ทั้งหลังคาทั้งหมดเนี่ย เป็นอ่า Alcantara ทั้งหมดเลย เหมือน อาร์ เอส คิว สาม ที่ต้องบอกเลยว่า อาร์ เอส คิว สาม ไซส์ใหญ่ นะครับ ถ้าใครที่ว่าเอ้ย อยากนึกออกว่าไอ อาร์ เอส คิว สาม กับ อาร์ เอส คิว แปด ต่างกันยังไง ย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับ กับเจ้ารีวิว อาร์ เอส คิว สาม นะครับ Baby Urus แต่อันนี้เป็นเพื่อนของ Urus เลยนะครับเนาะโอเค มาต่อเลย นี่ แค่ฝาประตูด้านหลังก็บ่งบอกถึงความโหดความแรงแบบเป็น dry carbon แบบนี้นะครับ dry carbon นะครับ สวยอะ่ะ คือตอนแรกผมก็เอ้ย dry carbon มันจะสวยเหรออะไรเงี้ยพอมาได้เห็นคันจริงที่อยู่ใน Audi คันนี้ สวย <laughs> สวยมากนะครับ ดูดิดูความเป็นลาเขาโอ้โห แล้วตรงนี้ก็เป็นมอเตอร์นะ เป็นไฟฟ้าดึงแค่นี้ก็ตึ๊กแค่นี้ เราไม่ต้องออกแรงอะไรกับรถคันนี้เลยแม้แต่น้อยนะครับ ออกแรงนิ้วสะกิดนิดหน่อย อ่า เวลาปิดประตูก็soft close ดูดนิ่มๆนะครับ นี่ อันนี้ก็ฝาถังน้ำมันนะครับ ฝาถังน้ำมันนี่อย่างแรกคือต้องเป็นที่เขาบอกเลย เก้าสิบห้า Super Premium หรือ Super Plus หรือ เก้าสิบแปด ถ้าพูดง่ายๆว่าคือ เก้าสิบเจ็ด นั่นแหละ ถ้าในบ้านเรานะที่เพิ่งเข้ามาก็คือ เก้าสิบเจ็ด นะครับ นะขอปิดก่อน อ่า โอเค ไปดูฝั่งคน ไปดู อ่า ไม่ใช่ฝั่งคนขับ ขอพาอันนี้มาดูห้องเครื่องกันบ้างครับ อึ๊บ นี่ ขออนุญาตทำอะไรเบาๆ ไม่ใช่อะไร กลัวพัง <laughs> ไม่ใช่อะไรนะครับ กลัวพัง โอเค นี่อึ๊บ มือเดียว นี่หัวใจหลักของเขาเลย หัวใจเดียวกันกับ Lamborghini Urus นะครับ หัวใจเดียวกันเครื่องยนต์มากันขนาดเครื่องยนต์ วี แปด หกร้อย ตัว แรงม้านี่ หกร้อย ตัวบ่งบอกถึงความแบบอ้ายจี๊ดเลยนะครับทำไมถึงรู้ว่า วี แปด นี่ สี่ นี่ สี่ รวมเป็น แปด เป็น V นะครับ แต่เครื่องใหญ่มาก ใหญ่มาก โอ้โห ดูดิ โอ้โห แน่นทุกตรงนะครับ ไม่มีตรงไหนไม่แน่นเลย แน่นทุกตรงนะครับ นี่ไฟวิ่งแบบ sequential light แบบนี้ แล้วก็พร้อมไฟหน้าระบบ full แบบ matrix แอล อี ดี นะครับ แบบต้องบอกเลยว่า โอ้โห โคตรสว่าง วิ่งสวยนะว่าไม่รู้จะพูดยังไง คือมันสวยมาก คือถ้าตอนเนี่ยที่เขาทำกราฟิกที่วิ่งเป็นเส้นๆอ่ะ ผมชอบมากเลยนะสำหรับ Audi เนี่ยผมว่าถ้าเป็นผมคนเดียวนะ ไม่รู้ว่าผมโรคจิตหรือเปล่า อะไรที่อะไรที่เป็นกับไฟวิ่งอ่ะผมชอบ เป็นบ้าเลยด้วยซ้ำนะครับ โอเคแบบเราอ่ะกระจังด้านหน้ามากับคันกระจังหน้าแบบ honeycomb นะครับ กระจังหน้าแบบ honeycomb ขนาดใหญ่นะครับ แบบ glossy black แบบนี้แบบโลโก้ อาร์ เอส คิว แปด สีดำแบบ glossy black นะครับ แล้วก็ Audi Ring สีดำ ไม่ต้องพูดเลยว่าแรงไม่แรงดูเขาก่อน โอ้โห อาร์ เอส แท้จากโรงงานนะครับ จากโรงงาน Audi นะครับ อ่า เรียบร้อย ปิดเบาๆก็ลง นี่ แต่ อาร์ เอส คิว แปด แค่นี้ ถ้าอันนี้ไม่รู้ว่าคนคันอื่นเป็นเหมือนคันนี้ไหมนะ แต่เพราะว่าคันนี้ผมชอบ ชอบตรงที่ว่าเวลามัน อ่า มอเตอร์ตรงนี้แยก ตรงนี้แยก ตรงไอตรงดูดตัวนี้ มอเตอร์ตัวนี้ที่มันงับเป็น soft close อะครับ แยก รู้สึกว่าผมชอบนะ หนึ่งแค่นี้ หนึ่ง สอง สาม ใช้แค่แรงนิ้วอย่างเดียว ไม่ต้องใช้แรงแขนหรือแรงมือเลย แค่แรงนิ้วดันแกะหลุดเลย เออมันทำให้แบบว่าโหสบายกับคนใช้งานมากๆนะครับ นี่ เบาะเป็นกึ่ง bucket seat แบบนี้ตัวแบบ บ่งบอกถึงความเป็นละ อาร์ เอส แบบนี้โหดรุนแรงดุดันแต่เบาะนั่งดีนั่งสบายนะ คือมันทำให้มันทำ feel เนี้ยมันอารมณ์ มันเป็นกึ่ง bucket seat ที่นั่งสบายอ่ะ เหมือนอารมณ์เก้าอี้ gaming อ่ะ ลักษณะนั้นนะครับ แต่ว่าคันนี้คนละเรื่อง แต่ผมให้นึกภาพออกมาลักษณะนั้นนะครับ โอเค ขออนุญาตสตาร์ทหนึ่ง สองสามโอ้โห มันไม่ได้ลั่นโป้งป้างนะ มันแน่นดุนะครับ แล้วก็แบบออกตดเบาๆอ่ะ backfire อ่อนๆ ปุบๆ แค่นั้นเอง เรียบร้อยโหดรุนแรงแบบว่าเรียบร้อยหมกๆหน่อยนะครับ นี่อ่ะช่องเก็บของอันนี้ อ่ะทีนี้ขอเนี่ยพามาดูแอนิเมชันอ่าไอ้ขอดูพามาดูกะไอ้จอด้านหน้ากันบ้างครับ นี่ soft close เราดึงแค่นี้เราดึง นี่โอ้ไม่ไม่ไม่มีแรงอ่ะแค่นี้พอเลย ผมเองไม่มีแรงนะ ไม่ใช่อะไรประตูมันค่อนข้างบานใหญ่แล้วมันต้องใช้แรงเยอะนิดนึงเวลาเดินดันประตูเข้านะครับ โอเค เนาะ แบบว่าจะพูดต้องพูดอย่างนี้ คือรถคันนี้ มันใช้งานได้อ่า street use ได้อยู่นะ เพราะว่า อ่าหนึ่งเลยอ่ะ มันค่อนข้างที่จะ สารพัดประโยชน์นะครับ จ่ายตลาดก็ได้ เที่ยวป่าเที่ยวเขานะครับ ระบบขับสี่ Quattro บอกเลยว่าเหนียวเป็นตีนตุ๊กแกแน่นอนนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าโหมดในการขับขี่เนี่ยมีทุกโหมดเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพามาดูจอตรงนี้ก็ได้ครับง่ายๆเลยให้เห็นชัดๆนะครับ โอเค ผมจะไล่ให้ดูตั้งแต่นี่ Off Road All Road Efficiency Efficiency เหรอ เออ อันนี้ก็คือเป็นโหมดเหมือนโหมด Eco อะนะครับ Efficiency แล้วก็ Comfort โหมดสบายนะครับ แล้วก็ Auto ก็ได้ แล้วก็พอเป็นโหมด Dynamic เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างที่กักไว้จากกล่องนะครับ ก็จะเปิดหมดเลยกำลังแรงม้า ทุกอย่างของตัวรถคันนี้ที่ยัดมาให้จากเดิมโรงงานแรงยังไง เปิดหมด นะครับ ค่อนข้างโหดรุนแรงนะครับ บอกเลยว่า โอ้โห มันเป็นรถที่ใช้งานได้สารพัดประโยชน์มาก ๆสำหรับผมนะ คันนี้ตอบโจทย์เนาะโอเค คือจอด้านจอกลางเนี่ย เอ็ม เอ็ม ไอ เนี่ย ตัวนี้ผมรู้สึกว่า frame rate ค่อนข้างดีนะครับ จอค่อนข้างชัด แล้วกล้องถอยเนี่ยผมว่าผมชอบนะเดี๋ยวพาดูกล้องถอยแล้วกันหนึ่งสองสาม อ่า แอนิเมชันทุกอย่างดีมาก แล้วก็บอกเลยว่า frame rate ชัดนะครับ แล้วดูมีไกด์มันบอกมีนี่เห็นปะ นี่เห็นไหม โค้งตามด้วยเห็นไหม ผมว่าที่ใครที่มองหารุ่นประมาณนี้อยู่ไซส์ประมาณเนี้ยแล้วเป็นรถ High Performance แบบนี้นะครับ ผมว่าค่อนข้างที่จะใช้งานตอบโจทย์มาก ๆ เลยเนาะโอเคปิดแล้วกันนะครับ โอเค มาต่อทีนี้กับเครื่องเสียงกันบ้าง เครื่องเสียงคันนี้มากับเครื่องเสียง บี แอนด์ โอ นะครับ ไม่อ่าเป็นเป็นบอกเลยว่าเป็น เครื่องเสียงยืนพื้นของ Audi เลยก็ได้นะ เป็นเครื่องเสียง บี แอนด์ โอ เนาะ แบบ เพราะเสียงดีผมชอบนะคือเครื่องเสียงของ บี แอนด์ โอ เนี่ยมันค่อนข้างเอกลักษณ์ของเขาแหละ อารมณ์จะไปทางไม่ Harman ซะทีเดียว จะอารมณ์ Harman กับ Burmester ปนๆกันลักษณะรูปผสมนะ แต่มันให้ครบมากเลยเนาะโอเค ขออนุญาตปิด Auto Start Stop แล้วกันนะครับ ขออนุญาตปิด Auto Start Stop อ่ะ อันนี้เป็นโหมด Parking ก็คือเราจะหานี่เห็นป่ะ มีเหมือน บี เอ็ม ที่ตอนนี้ที่ผมเคยทำอ่ะ อันนั้นอ่ะไอ เอ็ม สาม อ่ะที่ที่ผมรีวิว เอ็ม สาม แล้วก็มันจอดให้อัตโนมัติอ่ะ เออ อันนี้โอเค อันนี้มีขออนุญาตปิดแล้วกัน กลัว <laughs> ไม่กล้ากลัวนะครับ โอเค ตรงนี้เป็นช่องวางแก้ว สอง ช่อง แล้วก็มี power outlet ให้หนึ่งไอ้มี power outlet ให้ สอง โวลต์ให้ หนึ่ง อันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่เสียบกุญแจในกรณีแบตกุญแจหมดนั่นเองเนาะนะครับช่องวางแก้วแล้วก็ที่ช่องวางกุญแจตรงนี้แตะสตาร์ทเนาะนะครับอืม เซนเซอร์หรือแล้วเซนเซอร์เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือทำให้เห็นชัดเจนเลยว่าเอ้ยถ้าเวลาถ่านกุญแจหมดเราต้องแปะตรงนี้นะเออนั่นแหละชัดนะ โอเค ทำชัดนะ นี่ แล้วหัวเกียร์หลายๆคนผมว่าหลายๆคนก็ชอบเล่นอ่าชอบดูเขาเล่น ต้องพูดงี้เป็นคลิปอ่าเรียวของฝรั่งนะครับ ที่เกียร์สมมุติเราเข้าเกียร์ D ปุ๊บ เราเข้าเกียร์ D ปุ๊บแล้วเราผลักเป็นเป็นโหมดอ่า manual มับ นะครับ สมมุติเราผลักไปปุ๊บเนี่ย เราอยากจะ กด P เลยโดยที่เราไม่ต้องจับหัวเกียร์เลยเราแค่แตะ นะครับ มับเสร็จแล้วเข้า P เรียบร้อย นะครับจอดนิ่งๆได้เลยแค่นี้เองสบายมาก แล้วก็พวงมาลัยพวงมาลัยสามก้านทรงสปอร์ต full Alcantara นะครับ แต่ต้องเป็นสามก้านทรงสปอร์ตที่ท้ายไม่ตัดนะ แต่ถ้าท้ายตัดอาจจะเป็น อาร์ เอส คิว สาม ที่ท้ายตรงนี้ตัด นะครับ แต่นี้ไม่ตัดก็ยังทำให้แบบทรงเอ้ยยังเป็นผู้ใหญ่อยู่ขับหรูแรงสบาย แล้วก็นี่stitching จริง เย็บจริงสีแดง Alcantara แต่บอกว่าจับจับดีมาก ผมชอบชอบคันเนี้ย ชอบแบบ Alcantara ตัวเต็มแล้วก็แบบ dry carbon แบบเนี้ยโอ้โหสวย นะโอ้ไม่รู้จะพูดยังไง แล้วบอกเลยว่าคันนี้เป็นแอร์อิสระซ้ายขวาทั้งหมด สี่ โซนเลยสี่โซนเอสองโซนหน้าสองโซนเอสองโซนหน้าและสองโซนหลังนะครับ นี่อ่ะช่องวางของอ่ะตรงนี้มีมาให้เหมือนเดิม มันต้องมีทุกคันแหละนะครับโอ้โหก็พูดตลกเนาะโอเค คันนี้มีอ่านี่ ยู เอส บี Type C ให้ สอง ช่อง ต้องบอกเลยว่าคันนี้ไม่ ไม่ต้องเอาแค่ไม่ต้องเอาอะไรมาเลยอะเราวางปั๊บจบเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่า โอเค ตรงนี้เปิดแล้วเรียบร้อยไอ้ตรงนี้ก็เป็นอ่ะ ที่ควบคุมแอร์ทั้งหมดนะครับ ควบคุมทั้งหมดเลยว่าเราจะทำอะไรอะไรยังไง คือควบคุมได้ทั้งหมดและอิสระซ้ายขวาด้วยนะนี่ฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ เปิดอันนี้ระบบหมุนเวียนอากาศนะครับ ระบบเป่าระบบเป่าเย็นเบาะนะครับ แล้วก็ปรับอุณหภูมิซ้ายขวาตรงนี้ เราควบคุมจากทางจอ ไม่ได้ควบคุมจากอนาล็อกแล้วนะครับ สมมติเรากดตรงสามจุดตรงนี้ มันก็จะขึ้นไปฟังก์ชันแบบนี้เลยนะครับ อันนี้แบบ heat พวงมาลัยระบบอย่างเช่น เวลาเราไปที่ไหนหนาวๆแบบหนาวมือมือแข็งอย่างเงี้ยเราเปิดสามารถเปิดนี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกน้ำหอมหรือเปล่าอ๋อการกระจายอ๋อ เหมือนอารมณ์การกระจายน้ำหอมปะ เนาะใช่ไหม ใครรู้ช่วยบอกผมหน่อยนะครับ อันนี้ผมไม่รู้จริง ๆ นะ โอเคโอ้ ช่องวางของนี่กว้างเหมือนกันนะเนี่ย นะครับ ดูดิ ช่องวางของใหญ่มาก โอเค เราจะปิดมึบ เขาก็จะเซตเป็นอ่า ทุกอย่างเป็น normal หมดเลยแล้วกันเนาะโอเคโอ้ frame rate ค่อนข้างชัดและดี ชอบมาก คือจอ Audi ทำรู้สึกว่าทำให้ไม่ผิดหวังจริงๆนะ frame rate ลื่น ดี กล้องชัด เออ ทำเป็นเล่นนะ เออ นี่แล้วนี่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 ระบบ Downhill Assist นะมีมาให้นะ ระบบ Downhill Assist มีมาให้นี่แหละผมชอบตรงนี้แหละ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็น อุ้ย แยกจอเหรอ หรือเปล่า อ๋อ ไม่น่าใช่นะครับ ขออนุญาตปิดแล้วกัน ถ้าไม่รู้ผมขออนุญาตไม่กดนะครับ อ่า อ๋อ อ๋อ แยกโซนเฮ้ย ดีว่ะ เออ เท่เว้ย ก็ไม่ไม่เคยเห็นรถคันไหนที่ทำอิสระแยกแบบนี้ได้เลยนะ ออโต้ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้ โอ้ว่ะ เท่เว้ย ชอบนะ ชอบชอบชอบนะครับ อืม อ่าระบบค่าตัวรถมีอะไรบ้าง อ่ะ กดปุ๊บ นี่แหละ อยากให้เห็นเหลือเกิน ไอ้คำว่าโหมด อาร์ เอส เนี่ย นี่ Auto Select Drive ไอ้ Audi Drive Select นะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นอ่าอ่าพวกปรับอ่าสูงต่ำของตัวรถนะครับ ปรับความสูงสูงต่ำของตัวรถนะ โอเค อันนี้ก็อันนี้ขอข้ามไปแล้วกัน อาร์ เอส Monitor นี่ นี่แหละ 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 นะครับ คืออันนี้จะบอกทุกอย่างในอุณหภูมิของตัวรถทั้งหมด ทั้งไม่ว่ากระทั่งเครื่องยนต์นะครับ หม้อน้ำนะครับ แล้วก็อันนี้เฟืองหลัง นะครับ Sport Differential ตัวนี้ก็คือจะเป็นเหมือนพวกเพลาขับนะครับ ว่าอุณหภูมิเย็นร้อนหรือยังไงนะครับ อันนี้น้ำมันเกียร์ตรงนี้ก็เขียวก็จะเป็นอุ่นๆเนาะ จะเป็นเขาเรียกว่าจะขึ้นอุ่นปกตินะครับ แล้วก็ดิสเบรกตรงนี้ก็จะมีว่า เอ้ย ตอนนี้ยังคือไอเบรกร้อนไหม ร้อนอุ่นแค่ไหน เย็นเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันจะมีบอกหมดเลย อ่า นี่ G sensor ไม่ต้องดูจอเล็ก ถ้าอยากจะดูให้สะใจต้องดูจอใหญ่ นี่ครับ ระบบ G sensor เราจะรู้เลยว่า เฮ้ย หน้าเทเท่าไหร่ เอ หลังเทเท่าไหร่ ซ้ายขวาเทเท่าไหร่ อันนี้บอกหมดเลย maximum G meter wow นะครับ โอเค อุ้ย เฮ้ย ปกติมันจะขึ้นแต่แค่จอเล็ก อันนี้ขึ้นจอใหญ่ได้เลยนะครับ คือรู้สึกว่าอันนี้จะต้องอ่าใช้ความเร็วคงที่ที่เอ่อความเร็วที่ยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะที่ผมเข้าใจ The tire pressure can only be อะไรอะ นั่นแหละนะครับ ต้องความเร็ว ยี่สิบห้า นะครับ อุ้ย นี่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  อ่า นี่ก่อน อ่ารถเอียงเท่าไหร่ นี่ไง นี่แหละ เนี่ยหน้าชันเท่าไหร่ หลังชันเท่าไหร่ เอนซ้ายขวาเท่าไหร่ กี่องศาโอ้มันบอกชัดมาก โอ้ย เฮ้ยบอกชัดเอ้ย บอก บอกแบบจบเลยอะ เฮ้ย รู้สึก โอ้โห อ้าวมือผมไปโดนแอร์ โอเค ขออนุญาตหนีแอร์นะ นะครับ มาให้นะครับ นี่ อ่า ระบบที่นั่งกันบ้าง นี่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  ระบบ โอ้ นี่แหละ ผมว่าหลาย ๆ คนชอบตรงนี้ คันนี้ก็คือมันเบาะมันนวดได้ คู่หน้าแน่นะ โอเค อุ้ยแต่ปรับละเอียดมากเลย นี่ครับ นี่ครับ โห ถ้าต้องบอกเลยว่าถ้าใครชอบนะ นี่ นวดร้อนนวดเย็น เออเอ้ย เมื่อกี้มันแค่ผมแตะนิดนึง มันก็รู้สึกมันอุ่น เออ เฮ้ยทำเป็นเล่นนะครับ อ่า เอ ซี ระบบแอร์บ้าง อ่ะ เมื่อกี้ก็หน้าจอเมื่อกี้ตรง สาม สี่ จุดตรงนี้นะครับ โอเค Light and Vision ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนพวก อืม ระบบส่องสว่าง อ่า background อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวก ambient light นะครับ ambient light นี่ เฮ้ย นี่ไงชัดแล้ว นี่ครับ โอเค อิม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ contour อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ นี่คือสี อ่า นี่ก็จะเป็นสีขาวนะ อันนี้ vision ก็จะเป็นเหลืองๆหน่อย โซล่าส้มๆ Impulse สีแดง เออ นี่เลยต้องเอาดีต้องอยู่กับดำแดงนะ ผมว่าสวย อ๋อก็เป็นสีเรียบของเขาเลย เออ เออ โอเคอ่ะ เออ สวยนะ แล้วก็แซมสี แซมเล่นอันนั้นอันนี้ เออ โอเคเว้ยเลย Individual อันนี้คือ select แล้วว่าจะเอาสีอะไรนะ แต่ผมขอเป็น อ่า อันเดิมแล้วกันนะครับ อ่า background lighting อ่า อันนี้กดไปแล้วนะครับ โอเค in exterior ก็คือข้างหน้า อ่า ไฟนอกรถ welcome light แบบไหน medium late หรืออะไรยังไงเราสามารถเซตได้นะครับ ขอขอพามาดูนิดๆหน่อยๆแล้วกันเนาะ แล้วก็ rain sensor การจับ อ่า เป็นเซนเซอร์ที่จับฝนนะครับผมว่า เอ้ย คันนี้เนี่ย ฝนตกโดนเซ็นเซอร์ตรงไหน เราจะปัดตรงไหนอะไรยังไง เราเปิดได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็โอเคปะ อันอื่นต่อ parking อันนี้คืออะไร parking อะไร อ๋อ เซนเซอร์ จะเป็นพวกเซนเซอร์กับระยะด้านหน้าและด้านหลังนะ โอ้ เข้าใจแล้ว อันนี้เราสามารถเซตได้นะครับ เนาะ โอเค Drive Assist อืม อันนี้ดี อันนี้ดี อันนี้มีประโยชน์ นี่มีประโยชน์นะ อันนี้มีประโยชน์ครับ แล้วก็ setting and service อ่า ก็นี่ก็จะเป็นควบคุมกับทางจอละ ทั้งหมดว่าเอ้ย เราจะเซตยังไง เราจะดูยังไงว่ามีอะไรเตือนบ้างไหม เราสามารถเข้ามาในเมนูนี้ได้เลยครับ โอ้ ผมว่าค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ละเอียดนะว่า เออ รถเป็นอะไรอะไรยังไงมันขึ้นเตือนแบบไหน เราสามารถอยากจะตั้งแบบไหน เราสามารถเซตได้หมดเลยเป็นหมวดหมู่ แล้วก็ทำ เข้าใจง่ายด้วยนะ โอ้ นี่นี่นี่ นะแสงสว่างของจอแล้วกัน ผมขอกลางๆนะครับ Head up display นี่ก็จะมีส่วนสูงความสว่างนะครับ อันนี้ rotation ก็คือบิดบิดอ่ะไอ เอียงนะครับ Audi Virtual Cockpit ก็คือจอตรงกลางนี่แหละนะครับ จะเราจะเซตให้มันเป็นแบบไหนนะครับ อาร์ เอส Performance หรือ อาร์ เอส Sport อาร์ เอส Sport ก็จะเป็นกลมๆ อาร์ เอส Performance ก็จะเป็นเส้นแบบนี้ แต่คือเจ้าของเดิมเขาเซตมาแบบนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตไม่เปลี่ยนนะครับ Pro เอ เอ็ม ไอ อันนี้จอ อันนี้ brightness ก็คือความสว่างของจอมั้ง อ่า ใช่ นะครับ ขอตรงกลางไว้ตรงกลางแล้วกันเนาะ จะได้ถ่ายคลิปจะได้เห็นกัน เออนี่ อันนี้ของไม่ไม่ อันนี้ไม่รู้ ขออนุญาตกดนะครับ ข้ามเลย โอ้ รู้สึกชอบอ่ะเออ เครื่องเสียง เครื่องเสียงมันของ บี แอนด์ โอ เนี่ย ไม่ต้องทำอะไรกับมันเลยนะ เสียงดีอยู่แล้ว เซตมาเดิมดีอยู่แล้ว ไม่ต้องทำ ไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยอ่ะ คันเนี้ย แล้วก็เอาพูดง่ายๆว่า อาร์ เอส คิว สาม ก็ไม่ต้องทำอะไรเหมือนกันดีมาอยู่แล้วครับ โอ้โห สุดจัด สุดยอด สุดยอด นะครับ แล้วก็อันนี้มี map ไหมอ้าว นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเลยเลย อ่า map นี่ ค่อนข้างที่จะบอกเลยว่าละเอียดอยู่นะ คันนี้ Apple CarPlay Android Auto ไร้สายได้สามารถเป็น wireless ได้นะครับ บอกเลยว่าโอเคเลยนะ อ่า map ประเทศไทย นี่ ขึ้นมาชัดเจนนะครับ โอเค ขออนุญาตกดออกนะครับ นี่ โห บอกหมดเลยอะ โอเคเลยนะ ผมว่าโอเคโอเคเลย คือรถคันนี้มันเป็นทุกอย่างให้คุณได้ว่า เออ เป็น เป็น เป็นทุกอย่างให้ทุกคนที่ ที่อยาก ที่เป็นเจ้าของคันนี้ เป็นทุกอย่างให้ได้เลยอ่ะ โอ้โห เนี่ย คือพูดง่ายๆว่าซื้อรถแถมคอมพิวเตอร์อ่ะ คันนี้เอาพูดถ้าพูดให้นึกภาพออกก็คือซื้อคอมแถมคอมพิวเตอร์ <laughs> นะครับ ซื้อรถแถมคอมพิวเตอร์จริงๆ นะ โอเค ระบบไฟ เนี่ยผมชอบตัว Audi ตรงนี้แหละ แค่นิ้วแตะยังไม่ได้กดนะ แค่นิ้วแตะ เนี่ย แค่โดน เนี่ย โดนเฉยๆ เราสามารถเลือกเลยว่า เออ เราจะกดอะไร อ่า ไฟตัดหมอกแบบนี้ switch on หรือไม่ on ได้นะครับ แล้วก็ rear นี่คือไฟตัดหมอกหลัง นี่ เนี่ย แต่ต้องเราต้องออกแรงกดนิดนึง แต่ถ้าเอานี้แปะแปะไว้เฉยๆเนี่ย มันก็ขึ้นแค่นี้เอง เออ ดี มันดีนะ นะครับ แล้วก็ Head Up Display เห็นเลขศูนย์ตรงข้างหน้าผมไหม นี่แหละ Head Up Display บ่งบอกถึงมันชัดนะ โอ้ย เผลอแป๊บเดียว มันพูดไม่หมดจริงๆนะ ยี่สิบนาทีแล้วเนี่ย น่าจะเป็นชั่วโมงแน่เลยคันเนี้ย คันนี้ผมว่าน่าจะรีวิวเป็นชั่วโมงแน่เลยครับ โอเค เนาะ โอเค แต่ผมว่า กระจกพับหัวโตแต่ทีเนี้ยมันมีม่านซ้ายและขวาเนาะ เราสามารถดันตรงนี้ได้เลยนะ ผมขออนุญาตดัน อ่า ฝั่งซ้ายแล้วกัน หนึ่ง ดันขึ้น หนึ่ง สอง สาม นี่ เห็นป่ะ อ่า แต่ถ้ากดเรากดย้ำอีกทีนึงเราเปิดกระจกนะครับ ขออนุญาตเปิดสลูปให้ดูอีกนิดนึงแล้วกันว่าบานมันจะใหญ่ขนาดไหน อ่า นี่เลย เฮ้ย ใหญ่นะ โอ้ สุดลูกหูลูกตาใครที่บอกว่าอยากเอาไปขึ้นเขาเนี่ย คันนี้ดี ขึ้นออกแคมป์มาดี ชอบ อยากเอาแบบอย่างเช่นไปดูดาวเงี้ย เออนี้โอเคนะ ผมชอบเลยนะครับ โอเค ขออนุญาตปิดร้อน <laughs> นะครับ โอเค ขออนุญาตผมขออนุญาตปิดนะครับ มันร้อน อ่า ชืบ งับเข้าให้ อ่ะ สมมติเราปิดม่าน มับ นี่อันนี้จะแยกซ้ายขวาสองกันนะครับ อันนี้คือม่าน อันนี้คือสลูปด้านบนนะครับ อันนี้คือกระจก อันนี้คือม่านนะ อันนี้ก็จะเปิด เปิด สมมุติเราจะเปิดไฟใช่ไหม เราสมมุติเราลงรถปุ๊บไฟให้ไฟมาติดเราก็กดปุ่มนี้กับอันนี้เปิดทั้งดวง เปิดทุกดวง แต่รู้สึกไฟที่ส่องลงมา ผมว่าผมสีขาวนี่ก็สวยนะ เออ มันจะ อืม ไม่ไปทางฟ้า มันจะออกอมม่วงหน่อยนะ โอเคครับ นี่ ไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้ว คือมันดีไปหมดเลยอ่ะคันเนี้ย <laughs> เนาะ ไม่ มัน คือมันดีไปหมดเลยอะครับ เนาะ โอเคป่ะ เนี่ย เนี่ย เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมทำงี้ นี่ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว ขออนุญาตทำให้ดูใหม่ ขออนุญาตทำให้ดูใหม่นะ หนึ่ง สอง สาม แค่เนี้ย แล้วก็เด้งออกได้เลย มันจะเด้งออกให้ทันทีเลยนะ ทุกครั้งที่เวลาเราสกิปตรงนั้น มันมอเตอร์เด้งออกนะครับ ค่อนข้างที่จะบอกว่าทั้งหลายคนที่บอกว่าชอบรถใหญ่ๆเนี่ย คันเนี้ยสะใจไม่พอ ใหญ่นั่งสบายโหดรุนแรงลงแท็กไม่อายใครนะครับ คันเนี้ยผมให้เลย สวย <laughs> สวยมากนะครับโหดหล่อดูดันแรงอ่ะเดี๋ยวผมลืมบอกไปว่าอันนี้มันจะมีอย่างหนึ่งก็คือว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยจะเป็นไฟไอ้น้ำฉีดไฟหน้านะครับ เพื่อเวลาสมมุติเราไปลุยอะไรมา หรือว่ามีแมงหรือว่ามีสิ่งสกปรกที่มันบังไฟหน้าบังไอ้ไฟที่ส่องทัศนะทัศนวิสัยเราเนี่ย อันนี้ใช้แทนได้ นะครับ นะโอเค สภาพเดิมโดยรวมทั้งหมดอะโคตรดี แต่บอกเลยว่าไมล์คันนี้แค่ สองพันสามร้อย กว่าโลเอง กับ Audi RS Q แปด นะครับ โหดดุดันเท่ใหญ่เบิ้ม Audi RS Q แปด คันนี้ต้องบอกเลยว่าเลขวิ่งแค่ สองพัน สามร้อย กว่าโล เท่านั้นเองนะครับ จอใหญ่ เอ้ยไม่ใช่จอใหญ่ ล้อใหญ่เบรกใหญ่ คันใหญ่แน่นโหดกล้ามกล้ามใหญ่นะครับ แล้วก็ รุนแรงด้วย เท่จัด นะครับ อืม ไม่รู้จะพูดไง คือมันดีไปหมดเลยคันนี้คือมันดีไปหมดเลย ผมว่า คันนี้สภาพโดยรวมทั้งหมดดีมาก คือเจ้าของอ่ะ ซื้อมาปุ๊บด้วยความว่าสีมันเป็น Audi ตัว เอ่อ Nardo Grey แบบนี้ เขาก็เลยซื้อมา แต่มันสวยไงแต่มันดันสวยนะ โอเค เรื่องเราก็ตามนี้ครับ อ่ะ ไม่เชื่อเดี๋ยวดูเลขไมล์ก็กันนะ เลขไมล์แค่นี้วันนี้ผมเปิดประตูอยู่มันเลยขึ้นนะ นี่เลขไมล์แค่ สองพันสามร้อยแปดสิบสอง กิโลเท่านั้นเอง ไมล์โคตรน้อย ย้ำว่าโคตรน้อย นะครับ อ่ะพอปิดปุ๊บ อ่ะ แค่นี้ ดูดละ จะไม่ได้ดูดแบบว่าดูดพอแตะปุ๊บจุ๊บเลย อันนี้จะค่อยๆไหล อืม เอาล่ะเรื่องราวก็ตามนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวพูดยาว เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวพูดมากกว่านี้ เดี๋ยวมันจะยาว เดี๋ยวจะรำคาญเอานะ <laughs> เดี๋ยวทุกคนจะคนดูจะรำคาญผมนะ เอาล่ะ หากลูกค้าคนไหนสนใจกับ Audi RS Q แปด คันนี้กับตัว อ่าเพื่อนของ Baby ของ Lamborghini Urus แล้วกันเนาะนะครับละครับ หากลูกค้าคนไหนสนใจก็ติดต่อใจได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม เก้า หนึ่ง ห้า นะครับ หรือจะมาหาใจได้ที่นี่เลย นี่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  โฟร์ King Luxury ค่ะ อยู่เส้นเกษตรเนาะ มีตลาดรถมอเตอร์สแควร์ล็อก บี ห้า ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย